เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับผมถมเสมอถนนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่ดินติดถนนลาดยางนะครับผมเอก เอกสารเป็นโฉนดนะครับ เนื้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานะครับผม ที่ดินถมเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้ากว้างถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเส้นสวนส้มนะครับ ตรงข้ามเป็นคลองสวนนะครับผม อยู่ห่างจากสี่แยกสวนส้มแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับผม มีเซเว่น มีป้อมตำรวจนะครับ ห่างจากตัวอำเภอกระทุ่มแบนไม่ไกลนะครับผม เหมาะทำโกดัง ร้านค้าปลูกบ้านนะครับผม พิกัดที่ดินอยู่ตำบลสวนส้มนะครับ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครนะครับผม แปลงนี้เสนอขายในราคา สามจุดห้า ล้านบาทนะครับ นี่ครับผม พิกัดจากแยกสวนส้มไม่ไกลนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาครับผม อันนี้ก็รีวิวที่ดินกันรอบๆเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูกันหลายๆมุมนะครับผม ที่ดินถมเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมปลูกสร้างได้เลย มีคลองมีสวนนะครับผม ดินดีอุดมสมบูรณ์ครับ เนื้อที่ถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานะครับ ปลูกบ้านแล้วยังมีที่เหลือทำอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายติดถนนลาดยางนะครับผม สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน